อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้ง โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันได้เลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกและเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้ง โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่มาไม่ใช่มาตรฐานนั่นเองนะคะ ทีนี้จากในคาบที่แล้วนะคะ คุณครูก็คุณครูขอทบทวนการวัดปริมาตรของของแห้ง เราทำได้โดยการตวงของแห้งด้วยภาชนะต่างๆ อย่างเช่น แก้ว ถ้วย ขวด การตวงของแห้งด้วยภาชนะต่างๆ เราต้องใส่ของแห้งให้พูนภาชนะ แล้วเราก็จะใช้ไม้ปาดของแห้งให้เรียบเสมอขอบภาชนะนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะจากคาบที่แล้วเราก็ได้ตวงสิ่งของเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับในคาบนี้ คุณครูอยากจะตวงข้าวสารถุงที่หนึ่งนี้ เอ๊ะคุณครูใช้เครื่องตวงอะไรเอ่ย คุณครูใช้แก้วในการตวง ใช่ไหมคะ หน่วยการตวงต้องเป็นแก้วนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมีวิธีการตวงอย่างไรคะเด็กๆ เราก็จะตักข้าวสารใส่แก้วให้พูนแล้วก็ใช้ไม้ปาดข้าวสารให้เรียบให้เรียบเสมอขอบให้เต็มทีละแก้วนั่นเองนะคะ เอ๊ะจากในภาพเนี่ยข้าวสารถุงที่หนึ่งตวงได้กี่แก้วคะ ข้าวสารตวงข้าวสารถุงที่หนึ่งตวงได้แปดแก้ว ดังนั้นข้าวสารถุงที่ถุงที่หนึ่งมีปริมาตรเท่าไหร่คะ ข้าวสารถุงที่หนึ่งมีปริมาตรเท่ากับแปดแก้วนั่นเองนะคะ ทีนี้ข้าวสารถุงที่สองคุณครูต้องการตวงข้าวสารถุงที่สองโดยคุณครูใช้ภาชนะหรือเครื่องตวงอะไรเอ่ย ใช้ใช้ถ้วยในการตวง เราจะมีวิธีการตวงอย่างไรคะ ก็เช่นเดียวกันเลยเราก็จะตักข้าวสารใส่ถ้วยให้พูน ใช้ไม้ปาดข้าวสารให้เรียบเสมอขอบนั่นเองนะคะ เอ ข้าวสารถุงที่สองเราตวงได้กี่ถ้วยคะ เราตวงได้สี่ถ้วยนั่นเอง ดังนั้นข้าวสารถุงที่สองมีปริมาตรเท่ากับกี่ถ้วยคะ มีปริมาตรเท่ากับสี่ถ้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียน คุณครูอยากจะเปรียบเทียบข้าวสารถุงที่หนึ่งกับถุงที่สองว่า ข้าวสารถุงไหนมีปริมาตรมากกว่านะคะ มีปริมาตรมากกว่า หรือข้าวสารถุงไหนมีปริมาตรน้อยกว่า คุณครูสามารถเปรียบเทียบได้ไหมคะ ข้าวสารถุงที่หนึ่งมีปริมาตรเท่ากับแปดแก้ว ข้าวสารถุงที่สองมีปริมาตรเท่ากับสี่ถ้วย เราไม่สามารถนะคะที่จะบอกได้ว่าข้าวสารถุงที่หนึ่งมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าข้าวสารถุงที่สอง เพราะอะไรเอ่ย เพราะเราใช้เครื่องตวงไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปรียบเทียบว่าข้าวสารถุงใดมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่า เราจะต้องใช้เครื่องตวงชนิดเดียวกันในการตวงข้าวสารทั้งสองถุงนั่นเอง ทีนี้คุณครูเปลี่ยนจากถุงที่หนึ่งคุณครูตวงด้วยอะไรคะเด็กๆ คุณครูตวงด้วยถ้วยเหมือนเหมือนกันเลยข้าวสารถุงที่หนึ่งตวงได้กี่ถ้วยคะ ตวงได้สามถ้วย อ่า แสดงว่าข้าวสารถุงที่หนึ่งมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าข้าวสารถุงที่สองคะ เราสามารถเปรียบเทียบกันได้ไหม เราสามารถเปรียบเทียบกันได้ เพราะว่าเราใช้เครื่องตวงที่เหมือนกันแล้ว ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าข้าวสารถุงที่หนึ่งมีปริมาตรเท่ากับสามแก้ว ข้าวสารถุงที่สองมีปริมาตรเท่ากับสี่ เอ่อ สี่ถ้วยนะคะ ขออภัยนะคะ ข้าวสารถุงที่หนึ่งมีปริมาตรเท่ากับสามถ้วย ข้าวสารถุงที่สองมีปริมาตรเท่ากับสี่ถ้วย สามน้อยกว่าสี่ แสดงว่าข้าวสารถุงที่หนึ่งมีปริมาตรน้อยกว่าข้าวสารถุงที่สองนั่นเองนะคะ แสดงว่าเราจะเปรียบเทียบกันได้ เราต้องใช้เครื่องตวงที่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ เปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งต่อไปนี้ เป็นอะไรคะเด็กๆ เป็นอ่า เปรียบเทียบอะไรคะ เปรียบเทียบเกลือ เกลือในชาม ใช้อะไรในการตวงคะ ใช้เครื่องตวงก็คือถ้วยนั่นเองนะคะ เกลือในชามนี้ตวงได้กี่ถ้วยคะ ตวงได้สามถ้วย แสดงว่าเกลือในชามมีปริมาตรเท่าไหร่เอ่ย มีปริมาตรเท่ากับสามถ้วยนั่นเอง แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลทรายในถุงใช้อะไรคะ เป็นเครื่องตวง ใช้ถ้วยเป็นเครื่องตวง น้ำตาลทรายในถุงตวงได้กี่ถ้วยคะเด็กๆ ลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ถ้วยนั่นเอง แสดงว่าน้ำตาลทรายในถุงมีปริมาตรเท่ากับ สิบเอ็ด ถ้วยนั่นเองนะคะ เอ๊ะ เราจะเปรียบเทียบเกลือในชามกับน้ำตาลทรายในถุงได้ไหมคะนักเรียน เราจะเปรียบเทียบกันได้ เพราะว่าใช้เครื่องตวงที่เหมือนกันนั่นเองนะคะ น้ำตาลทรายในถุงมีปริมาตรสิบ น้ำตาล เอ่อ เกลือในชามนะคะ มีปริมาตรสามถ้วย และน้ำตาลทรายในถุงมีปริมาตรเท่ากับ สิบเอ็ด ถ้วยนั่นเอง ดังนั้นน้ำตาลทรายในถุงมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าเกลือในชามคะนักเรียน มีปริมาตรอ่ามากกว่านั่นเอง สิบเอ็ด มากกว่าสาม แสดงว่าน้ำตาลทรายในถุงมีปริมาตรมากกว่าเกลือนะเกลือในชามนั่นเองนะคะ ซึ่งการตวงเกลือและน้ำตาลทรายเราใช้ถ้วยที่เป็นอย่างที่เป็นยังไงคะ เราใช้ถ้วยที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกัน ตวงให้พูนก่อนแล้วก็ใช้ไม้ปาดให้เรียบเสมอขอบ เพื่อเปรียบเทียบว่าเกลือในชามกับน้ำตาลทรายในถุงเนี่ยสิ่งใดมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่ากันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบสิ่งของอะไรคะ เราเปรียบเทียบถั่วเขียวแล้วก็สาคูนั่นเองนะคะ ถั่วเขียวในถุงกับสาคูในถุงมีปริมาตรเท่ากับกี่กระป๋องเอ่ย ถั่วถั่วเขียวในถุงตวงได้กี่กระป๋องคะ ตวงได้สองกระป๋องแสดงว่าถั่วเขียวในถุงมีปริมาตรเท่ากับสองกระป๋องนั่นเอง แล้วก็สาคูในถุงเราตวงได้กี่ถ้วยกี่กระป๋องคะ เราตวงได้สี่กระป๋อง แสดงว่าสาคูในถุงมีปริมาตรเท่ากับสี่กระป๋องนั่นเอง ทีนี้ถั่วเขียวในถุงมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าสาคูในถุงคะเด็กๆ ถั่วเขียว สอง น้อยกว่าสี่ แสดงว่าถั่วเขียวในถุงมีปริมาตรน้อยกว่าสาคูในถุงนั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการตวงถั่วเขียวแล้วก็สาคูเนี่ยเราก็ใช้ อะไรคะเป็นเครื่องตวง ใช้กระป๋องเป็นเครื่องตวง เราจะเห็นได้ว่า กระป๋องมีรูปร่างและขนาดเดียวกัน ซึ่งเราก็จะตวงให้พูนก่อนแล้วก็ใช้ไม้ปาดให้เรียบเสมอขอบ เพื่อเปรียบเทียบว่าถั่วเขียวในถุงกับสาคูในถุงเนี่ยสิ่งใดมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่ากันนั่นเองนะคะ ต่อไป เรามาเปรียบเทียบอะไรคะเด็กๆ แป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าในถุงมีปริมาตรเท่ากับ เท่าไหร่คะ เราใช้อะไรเอ่ยเป็นเครื่องตวง เราใช้ถ้วยเป็นเครื่องตวง ทีนี้แป้งข้าวเจ้าในถุงมีมีปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่ เราตวงได้เท่าไหร่เอ่ย เราตวงได้ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ สอง นั่นเอง แป้งข้าวเจ้าในถุงเราตวงได้ สิบสอง ถ้วย ดังนั้นแป้งข้าวเจ้าในถุงมีปริมาตรเท่ากับ สิบสอง ถ้วยนั่นเองนะคะ และแป้งข้าวเหนียวในชามเราตวงได้ กี่ถ้วยคะ เราตวงได้ สิบแปด ถ้วย แสดงว่าแป้งข้าวเหนียวในชามมีปริมาตรเท่ากับ สิบแปด ถ้วยนั่นเองนะคะ เอ แป้งข้าวเจ้าในถุงมีปริมาตร แป้งข้าวเหนียวมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าแป้งข้าวเจ้าคะ ข้าวเหนียว สิบแปด แป้งข้าวเจ้า สิบสอง สิบแปด มากกว่า สิบสอง แสดงว่าแป้งข้าวเหนียวในชามมีปริมาตรมากกว่าแป้งข้าวเจ้าในถุงนั่นเองนะคะ ซึ่งการตวงแป้งข้าวเจ้าและแป้งข้าวเหนียวเราใช้อะไรคะ เราใช้ถ้วยที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกัน ซึ่งการตวงก็คือเราจะตวงให้พูนก่อนแล้วใช้ไม้ปาดให้เรียบเสมอขอบ เพื่อเปรียบเทียบว่าเกลือในชาม เพื่อเปรียบเทียบว่าแป้งข้าวเจ้ากับ แป้งข้าวเหนียว มี สิ่งของไหนที่มีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดนะคะ พิจารณาการตวงแล้วเติมคำตอบนั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่ง ตวงอะไรคะ ตวงพริกไทยในขวดนั่นเอง ซึ่งเราใช้ อะไรเอ่ยเป็นเครื่องตวง เราใช้ช้อนเป็นเครื่องตวงนั่นเองนะคะ ซึ่งการตวงพริกไทยเราก็จะ ใส่ให้พูนแล้วก็ใช้ไม้ปาดให้เรียบเสมอขอบนั่นเองนะคะ ซึ่งพริกไทยในขวดมีปริมาตรเท่ากับกี่ช้อนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เท่ากับห้าช้อนนั่นเอง และเกลือในชาม เราก็ใช้เครื่องตวงอะไรเอ่ย เราก็ใช้ช้อนในการตวง เกลือในชามมีปริมาตรเท่ากับกี่ช้อนเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เกลือในชามมีปริมาตรเท่ากับเจ็ดช้อนนั่นเอง เอ๊ะ เกลือในชามมีปริมาตรน้อยกว่าหรือมากกว่าพริกไทยในขวดเอ่ย เราจะเห็นได้ว่าเจ็ดมากกว่าห้า แสดงว่าเกลือในชามมีปริมาตรมากกว่าพริกไทยในขวดนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการตวงพริกไทยกับเกลือเนี่ยเราใช้อะไรเอ่ย เราใช้ช้อน ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าช้อนมีรูปร่างและขนาดเดียวกันนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ตวงข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าโดยใช้เครื่องตวงอะไรเอ่ย โดยใช้กระป๋องนั่นเองนะคะ ซึ่งข้าวเหนียว ตวงได้กี่กระป๋องคะ ข้าวเหนียวตวงได้หกกระป๋องแสดงว่าข้าวเหนียวในกระสอบนี้มีปริมาตรเท่ากับหกกระป๋องนั่นเอง และข้าวเจ้าในกระสอบนี้มีปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราตวงได้กี่ทุกี่กระป๋องเอ่ย เราตวงได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกระป๋องนั่นเอง แสดงว่า ข้าวเจ้า ในกระสอบมีปริมาตรเท่ากับ เจ็ดกระป๋องนั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วข้าวเหนียวในกระสอบมีปริมาตรน้อยกว่าหรือมากกว่าข้าวเจ้าในกระสอบเอ่ย ข้าวเหนียวหก น้อยกว่าเจ็ดแสดงว่าข้าวเหนียวในกระสอบมีปริมาตรน้อยกว่า ข้าวเจ้าในกระสอบนั่นเองค่ะ ซึ่งการตวงข้าวเหนียวและข้าวเจ้านี้เราจะสังเกตเห็นว่า เราใช้อะไรคะ ในการตวงเราใช้กระป๋องที่มีรูปร่างและ ขนาดเดียวกันนั่นเองนะคะ จึงจะสามารถเปรียบเทียบ ปริมาตรได้นั่นเองค่ะ ทีนี้ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ การวัดปริมาตรของของแห้งเราจะทำได้โดยการตวงของแห้งด้วยภาชนะต่างๆ อย่างเช่นแก้ว ถ้วย ขวด การตวงของแห้งด้วยภาชนะต่างๆ เราต้องใส่ของแห้งให้พูนภาชนะแล้วใช้ไม้ปาดของแห้งให้เรียบเสมอขอบภาชนะนั่นเอง แล้วก็เราจะเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้ง ของของแห้งได้เราต้องใช้หน่วยการตวงที่เหมือนกันต้องใช้ ภาชนะที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกันนั่นเอง นั่นหมายความว่าเราต้องเปรียบเทียบปริมาตรเป็นหน่วยเดียวกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์